บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เตรียมเฮ ศบศ. เคาะเพิ่มให้เงินคนละ 500 บาทนาน 3 เดือน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับข่าวด่วนๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเตรียมรับเงินอีกคนละ 500 บาทนะครับนาน 3 เดือน หลังศบศ.เคาะเงินช่วยค่าครองชีพกู้โควิด-19 ที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือโควิด-19 นะครับที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานมีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับโดยการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 นี้นะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้านคนโดยผู้ที่รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีจำนวน 3.6 ล้านคนปัจจุบันที่ได้รับ 300 บาทต่อเดือนนะครับก็จะได้รับ 800 บาทต่อเดือนส่วนผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีจำนวน 10.3 ล้านคนปัจจุบันที่ได้รับเดือนละ 200 บาทต่อเดือนนะครับก็จะได้รับเป็น 700 บาทต่อเดือนครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม